สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถาม Q&A เย้ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถาม Q&A ก็มาตอบคำถามกันเลยแต่ โอเค ก็มีไม่กี่คน แต่ก็เยอะอยู่ดีใจดีใจ ไม่ต้องดีใจสักขนาดนั้นก็ได้มั้ง คือไม่ได้อวดโทรศัพท์นะ โทรศัพท์เราไม่ได้เหมือนทุกคนนี่ ทุกคนอาจจะใช้ iPhone 5 iPhone 6 อะไรอย่างนี้ แต่เราใช้รุ่นนี้ ก็มียังไงก็ใช้อย่างนั้นนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเปิด เดี๋ยวถ้าเราหาได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูเลยนะ ก็เจอแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นนี่คลิปนี้นะ นี่เปิดรับ Q&A เปิด Q&A แต่เราไม่ได้เขียนว่ารับ ทุกคนก็คงจะเข้าใจกัน โอเค ก็นี่นะ เป็นคลิปของเรา เดี๋ยวไปดูที่คอมเมนต์กันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็มาดูของ channel นี้เลยนะ ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ Happy Birthday หรอ ไม่รู้เหมือนกัน ก็เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะ ก็ต้องขออภัยจริงๆ นี่ค่ะ จาก channel นี้เลย อุ้ย จาก channel นี้ นี่นะ โอเค มาดูคำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามแรกนะคะ ก็จะเป็นพูดอีสานเป็นใช่ไหม ใช่ค่ะ ข้อ2อยู่จังหวัดอะไร จังหวัดระยอง ข้อที่3เคยแอบ 3เคยชอบใครไหม 3เคยแอบชอบใครไหม เคย 4มีแฟนยัง มีแล้ว นะคะ ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น channel อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะ นี่เป็น channel นี้ นี่นะคะ เป็น channel นี้เลย โอเค คำถามแรกนะคะ ข้อที่1เป็นติ่งเกาหลีหรือเปล่า ถ้าเป็นติ่งวงไร ไม่เป็น ไม่ได้บ้าเกาหลีค่ะ ไม่ได้ว่านะ ก็ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัย ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Channel ใบเตย Channel นะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อแรก ก็จะเป็นใช้อะไรตั้งกล้อง ก็บางครั้งก็จะเป็น ก็พวกกำแพงอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เป็นที่ตั้งกล้องแบบว่า เหมือนที่ตั้งแท็บเล็ตอะแล้วก็ตั้ง แล้วก็แบบให้มันมีอย่างเงี้ย เรียกว่าอะไรไม่รู้อะ เอาช่างเถอะนะ ช่างเถอะ โอเค ข้อ2เคย หัวแตกไหม ไม่ ข้อ3ถ้ามีพรหนึ่งข้อจะขออะไร ก็ ขอให้เพื่อนๆดูคลิปเราและติดตามเราเยอะๆ แค่นี้แหละ ก็ ข้อที่4อยากกินขนมกระดาษรสอะไร 2รสนะ2รสเอามา2รส ถ้าเป็นไปได้อยากจะกินรส รส คงจะคิดนานเดี๋ยวขอ รู้แล้วถ้ามันมีรส เราอยากกินรสชมพู่กับแตงโม แต่มันก็ไม่มีอะเนาะ แต่เราอยากกิน โอเค ข้อที่5นะคะ ก็จะเป็น ถ้ามีร้านขายสลามจะตั้งชื่อร้านว่าอะไร ก็ ถ้าเราคิดตอนนี้นะ น้ำฝนแอนสลามช็อป นะคะคันประมาณนั้นแหละ ต่อไป ข้อที่6นะ อยากให้คนซับกี่คน ก็แล้วแต่ถ้าแบบ ก็อยากให้เยอะๆนะ ก็ถ้าเป็นไปได้ เราเคยฝันนะ อยากให้ถึงแบบล้านเลยแต่คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ทำคลิปไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ต่อไปนะ ข้อ6อยากให้คน เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ข้อ7ข้อ7ข้อ7เคยกินไข่สะใภ้ไหม เคยค่ะ มันเป็นแบบ วงกลม ดำๆ อร่อยมากเยี่ยม โอเค ข้อ8อยากทำคลิปเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่ทำให้เพื่อนๆมีความสุขและสนุกสนานกับคลิปเรา ข้อ9ชอบใส่แว่นไหม ไม่ค่อย ไม่ชอบ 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 ข้อ10ชอบการ์ตูนเรื่องโซเฟียไหม ชอบนะ แต่ที่จริงอะเราเป็นคนชอบโซเฟีย แต่เราเปลี่ยนเป็นมิกกี้เมาส์ แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่ามิกกี้เมาส์จะไม่ชอบแล้วว่าจะชอบโซเฟียซะมากกว่า เนาะโอเค ก็ต่อไปนะเป็น channel Hello Kitty อะไร อันนี้อันเนี้ยนะ ก็เราสับสนมากเลย เขาเนี่ยเขียนตรงนี้เหมือนกัน อ่ะ ข้อแรกนะ ชอบกินอาหารอะไรมากที่สุด ส้มตำ ทองส้ม ชอบกินขนมอะไร ขนมที่มีช็อกโกแลตนะ ก็ข้อต่อไป ก็จะเป็น เดี๋ยวนะมันซับซ้อนมากอ๋อต่อไปก็ชอบเล่นตุ๊กตาไหม เป็นบางอารมณ์ ก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง เอาเป็นว่าชอบ โอเค ต่อไป ชอบดูการ์ตูน อะไร การ์ตูนโซเฟียกับมิกกี้เมาส์แต่รู้สึกว่าจะชอบตัวการ์ตูน ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต่อไป ก็ อ้อนี่นะ channel นี้เรายังตอบไม่หมดนะ คือข้อแรกอะเราบอกว่า1เป็นติ่งเกาหลีหรือเปล่า ถ้าเป็นติ่งวงอะไร ไม่มีนะ ข้อ2ชอบสีอะไร ชอบสีฟ้าเพราะมันสดใส ข้อ3อายุเท่าไหร่ 12อยู่จังหวัดอะไร ข้ามนะคะ เพราะว่ามันซ้ำกัน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย8 นาทีแล้ว